กล่องสุ่มแบรนด์เนมมูลค่าหลักแสน
มีอะไรข้างใน โอ้ จริง เย้
ถึงหนึ่งล้าน sub เอวาจะไปกระโดดร่มที่ดูไบกด subscribe กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Sunflowava
วันนี้อยู่กับเอวาพี่เนทแล้วก็อาพอ จะบอกว่าวันนี้นะคะทุกคนเอวาทำคลิปกล่องสุ่มเรียกได้ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะว่ากล่องสุ่มอันอื่นเนาะมันก็จะมีของอันนี้นะคะขึ้นให้ตรงนี้มันก็จะเป็นของพี่ยอมพี่ยอมเอิญก็เป็นกล่องสุ่มที่ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากเท่าไหร่นะคะแต่คลิปนี้บอกเลยว่า no sponsor ไม่มี sponsor ไม่มีการได้ส่วนลดไม่มีการได้ใดทั้งนั้นอันนี้คือกล่องสุ่มแบรนด์เนมที่เอวาจ่ายเองทุกบาทซื้อเองเจ็บเอง
ซื้อเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดนะคะที่ซื้อมานะคะอยู่ที่ราคา สี่หมื่น บาท
อุ้ย
แต่ว่าเขาบอกว่าจะได้ของมูลค่าเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทข้างในกล่องนี้ทั้งหมด สี่หมื่น เป๊ะดูได้ไม่ได้โกหกซื้อจริงเจ็บจริงนะคะซึ่งให้คนที่ไม่รู้จักแบรนด์เนมมารีวิวแบรนด์เนมคือโอเคหนูก็จะรู้จักอย่างเช่น Gucci Prada Chanel อะไรที่เป็น signature อยู่แล้วนะคะแต่ไม่รู้จักอย่างอื่นไงแต่ว่าจะบอกว่าเอวาก็มีแบรนด์เนมชิ้นหนึ่งที่เอวารักมากๆนะคะคืออันนี้จะบอกว่าอันนี้คือกำไลเอวาซื้อเองคือ Balenciaga นะคะอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทเป็นแบรนด์เนมชิ้นเดียวที่หนูซื้อในชีวิตแล้วก็ไม่เคยซื้อแบรนด์เนมอันอื่นให้ตัวเองอีกเลยเวลาเอวาเอวาอยากได้แล้วก็ตามเอวาจะถามตัวเองก่อนว่า อยากได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าอยากได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่านไปอาทิตย์หนึ่งยังอยากได้อยู่ก็จะซื้อนะคะแต่ถ้าไม่อยากได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเก็บเงินไว้ซื้อของให้คนที่รักดีกว่าอย่างเช่นซื้อให้พี่เนท
เอ้ยเฮ้
ซื้อให้แม่ซื้อให้เอิญซื้อให้คนในทีมหนูจะชอบซื้อทุกอย่างกล่องสุ่มตุ๊กตากล่องสุ่มโมเดลชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะและอันนี้เขาบอกว่ามันได้เกินราคาที่เราซื้อเราซื้อ
อุ้ย ใช่ พร้อมยัง
สี่หมื่น แต่ของในนั้นเท่ากับราคาแสนห้าเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วค่ะส่งมาเลยหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
นี่วันนี้เราจะให้สองคนที่ไม่ซื้อแบรนด์เนม
ไม่มีไม่รู้จักแบรนด์เนมอะไรเลยอะครับ
ใช่เราอาจจะต้องมีการ search ใน Google เพราะว่าหนูไม่รู้จริงๆว่ามันจะราคาเท่าไหร่แล้วมัน
<laughs>
rare แค่ไหนมันหายากแค่ไหนอันนี้ไม่รู้เลยนี่หนูตื่นเต้นจริงๆอะเนี่ย
อ่ะ แนะทุกคนดู นี่ นี่ <laughs> พอแล้วครับ พอแล้วครับ จะถ่ายรีวิวครับ
พร้อม ตื่นเต้นนะโม กล่องสุ่มครั้งแรกในช่อง Sunflowava แล้วราคาแพงมากลุ้นไปพร้อมกันทุกคนเดิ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 นอู้ดูข้างใน
พร้อม
อย่างแรกนะคะที่ได้กลิ่นคือ
อืม
daddy กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวอย่าทำแบบนั้น
<laughs>
นี่แล้วเขาก็มีการ์ดให้ช็อกโกแลตหรือเปล่ามาดูกัน
อ่านี่คือ
โอ้
อย่าดูอย่าดูมันบอก
โอ้ยเขาบอกว่าได้ยังไงบ้าง
มันบอกมูลค่าของทุกอย่างมีใบเสร็จด้วย ห้ามดู
เหรอ
ห้ามดู ห้ามดู
โอ้ my god เฮ้ยของจริงดิ
ใช่
ว้าว
<laughs> นี่นี่นี่นี
เอ้ยหนูทำผ่ม <laughs> ตอนที่หนูซื้อพี่เนยยังตกใจเลยว่าราคาแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็สี่หมื่นมันเยอะครับ <laughs> แต่แต่เขารับรองว่ามันก็เกิน
ใช่ มันเยอะมากค่ะ
ก็เลยรอดู
ใช่ มันก็คุ้มไงเหมือนเราลงทุนเราได้เกินราคา
ใช่
หนูคิดว่าอันนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลไหมเดี๋ยวดี
เออหนึ่งไม่เกินสองโล
เนาะประมาณใช่ไม่เกินสองโล
แล้วอะไรจะแพง
หนักประมาณอมอ อันแรกอะดิ
สิ่งเดียวที่อยู่ในกล่อง
มีอย่างเดียวเลยเหรอเฮ้ยมีอีกมีอีก
โอ้ นี่อีก มีสองชิ้น
โอ้ยหนูโดนหลอกปะเนี่ย โอเคดูนี่ก่อนไหมอันเล็ก
ได้
นี่อันนี้นะคะไม่รู้คืออะไรมาแกะพร้อมกัน
พี่ว่าเป็นเฮ้ย
เดินเดินอุ้ย
ดิออ
เดียว อุ้ยพี่เนยอย่างไรหนูว่าหนูว่าแหวนแต่ดีว่าอะไร
เอ พี่ว่าสร้อยคอ
คนที่ไม่รู้จักแบรนด์เนมมาแกะกล่องสุ่มแบรนด์เนม
เอ๊ะโชว์ไหมโชว์ไหม
หนึ่งสองสาม
มันคืออะไร
มันคือเข็มกลัดแต่ดี
เข็ม
เข็มกลัด Dior ราคาเท่าไหร่เฮ้ยเข็มกลัดมันติดยังไง
พี่ไม่เคยติดเหมือนกัน
อันนี้ลองติดหน่อย
แบบน่าจะแบบนี้
มันทะลุไปไม่ได้ มันคือกิฟไหม กิฟ
ได้อ่ะพี่ติดให้พี่ติดให้
โอเคโอเคโอเคเอาฝั่งนี้โอ้ยกิฟผม Dior ทุกคนคะอันนี้ไม่ได้
เอ้ยสวยจังเลย
fake หรืออะไรไม่แน่ใจว่าคือกิฟไหมถ้าไม่ใช่ก็ <laughs> ไม่รู้
เออ ประมาณนี้ครับทุกคน
มันคืออะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะอันนี้ไม่รู้จริงๆ
ฮะ อันนี้มูลค่าแสนเหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่กล่องสุ่มแบรนด์เนมครั้งแรกในชีวิตของหนู
คือใจหนึ่งอยากขำใจหนึ่งสงสาร
หนูสามารถไปเที่ยวได้เยอะมากหนูสามารถทำอะไรได้เยอะ
อ่ารอดูก่อนอาจจะมีอะไรคงดี
โอเค
วู้
อันนี้คือบาลองเชก้านะคะก็คือใส่มานี่เลยเหมือนกำไลเอวากำไลเอวาก็บาลองเชก้าเหมือนกันเปิดดูนะพระเดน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 
เอ อ ตัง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 
เดนเดนเดน
เฮ้ย
อุ้ย อันนี้ดูสวยนะคะแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเลย
ดู มันเป็นยังไง อันนี้คือใหม่หรือนี่คือของเก่า
มันดูใหม่นะคะทุกคนดูข้างในเฮ้ยหรือีเขามีของข้างในไหมวู้อ๋อไม่มี
ม อะไรข้างในไหม ไม่มี
มีแหละ โอ้มันใหม่หรือมือสองก็ไม่รู้ดูไม่ออกอะ
<laughs> เออ มันดูดีนะ
เออดูดีนะนี่ไง
นี่
โอ้ของแท้กลิ่นหนังเลยอะกลิ่นหนังเลยแต่ดิเหมือนกลิ่นรองเท้ากลิ่นกระเป๋าหนังอะ
เออ ใช่ ของใหม่
เฮ้ยไว้มีกระจกด้วยเอาไว้ส่องหน้าตัวเองได้
จริงเหรอ เออ
เฮ้ยน่ารักดีโอเคหนึ่งคือหนูรู้ว่าแบรนด์เนมมันจะมีชื่อเรียกอย่างเช่น Tote Bag อย่างเช่น
เออ
อ๋อมันมีชื่อเยอะมากแบบ Berlin Birkin นู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ซึ่งมันไม่รู้ว่าทรงแบบนี้เรียกว่าอะไร
แล้วหนูพร้อมไหม เราดูใบเสร็จที่เขาส่งมาไหม
โอเค
อ่าสิ่งแรก Dior Hair Clip
ก็คืออันนี้นี่
มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นี่ดูเลยครับทุกคนอ่านหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่น
เก้าร้อยแต่ประเด็นคือว่าอันนี้ไม่ใช่จาก Dior เลยนะ
ป้า
เดี๋ยวเช็คออนไลน์นะ
เออเดี๋ยวเช็คออนไลน์
อันที่สองกับ
Balenciaga bag นะคะ
กระเป๋านะ Classic City มันมีว่า Classic City
อ่ามีชื่อ
เอส เอช ดับเบิลยู มูลค่า
What
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยก็เท่ากับหนูได้กำไรมา
เออรวมกันทั้งหมดก็ประมาณสี่หมื่นเจ็ดพันราคาเห็นไหม
เห็นมั้ง
สามหมื่นห้าพันเรามาดูเรามาหาออนไลน์ไหม
เรามาหาออนไลน์เลยค่ะทุกคนหาสดๆร้อนๆตรงนี้อ่ะเราเข้าเว็บ Dior เลยนะคะโอ
จริงไหมเออจริง
้ จริง จริงทุกคนทุกคนมันกิ๊กก๊อกมากมันแบบไม่มันไม่ใช่เหล็กด้วยซ้ำมันไม่แข็งมันไม่อะไรเลยมันเหมือนแค่พลาสติกเคลือบทอง
อ่า อ่า อ่า
โอเคแม่ลงมาพอดีค่ะทุกคนให้แม่เดากิฟนี้แม่คิดว่าราคาเท่าไหร่
โอ้
Dior
ฮะ
ลองเดาลองเดาแม่คิดว่าเท่าไหร่
เดานะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเขาเสียราคา
อ่าไม่เป็นไรเน็ตก็ไม่รู้เรื่องครับแม่
แม่เรา ใช่เราก็ไม่รู้เรื่อง
สามร้อยสามร้อยเดี๋ยวทำเขาเสียราคา
เออ
หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
แล้วมันของยี่ห้ออะไรวะ
Dior
อู้
Dior นี่ไงข้างหลังเขียน Dior ช็อกปะล่ะ
อ๋อช็อกเลยอะ
แล้วกระเป๋านี้พี่คิดว่ากระเป๋านี้เท่าไหร่
สามหมื่น
เออใกล้เคียงเอ
เออประมาณนั้นแหละใช่
เฮ้ยนี่ก็น่ารักดีนะเอวาเหมาะนะ
๊ อันนี้น่ารักใช่ค่ะไม่คิดว่าจะได้
อ๋อแต่อันนี้
อันนี้ให้แม่ <laughs> อันนี้ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นที่ติดเสื้อแต่พยายามติดแล้วมัน
ใช่
แล้วมันติดอ่ะ
ติดไม่ได้
ใช่
ติดผม
เก็บผม
อ๋อ
แม่ลองติดหน่อยแม่ลองติดแม่ลองติดให้ดูเอ้ยน่ารัก
เออ เออน่ารัก ลองดูลองดูกระเป๋า
โอเค โอเคสิ่งที่เอวาดูอยู่นะคะอันนี้เขาเขียนมันชื่อว่า Balenciaga Classic City เอส เอช ดับเบิลยู นะคะ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์อันนี้เกินอีกนะนี่มันหกหมื่นนะ
เฮ้ยนั้นประมาณเจ็ดหมื่นบาท
แล้วเขาเป็น
ปัญหาคือเราสองคนนี่แหละไม่รู้เรื่องแบรนด์เนมแล้วมันคงจริง
ไม่รู้จริงๆอะไรอะไร
อันนี้โอ้โหเอ้ยมันมีรหัสด้วยแบบว่าอันนี้สร้างไอ้ made in Italy แล้วมันมีเลขอ้างอิงด้วย
โอ้ก็จบคลิปแล้วเพียงเท่านี้กับสองคนผู้ไม่รู้เรื่องแบรนด์เนมต้องมารีวิวแบรนด์เนมถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะแต่ดี
สนุก
มันก็ลุ้นจริงๆมันลุ้นเพราะว่ารอบต่อไปเดี๋ยวใช้เงิน
ใช่
daddy ซื้อ ใช้เงินพี่เนซื้อรอบต่อไป
ถ้างั้นเพราะงั้นขอให้มันไม่ใช่แบรนด์เนมแบบนี้ขอให้มันเป็นอย่างอย่างเอิญอย่างเอิญเดี๋ยวหากล่องสุ่มแบบไอ้เป็นมือถือหรือกล้องหรืออะไรแบบนั้น
เออทำกล่องสุ่ม iPhone ไหม
เอออาจจะได้
ดูอาจจะได้ iPhone จริงๆหรืออาจจะโดนหลอกถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด
เอ้ย
subscribe ช่อง Sunflowava แล้วก็ช่อง mymatenate ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้หรืออยากเห็นเราทำคอนเทนต์อะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ
โอเค
มีความสุขมากๆนะคะทุกคน I love you big much บ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย